สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบแบบที่สองนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกัน เรามาดูกันค่ะ คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า วงกลมล้อมสิ่งที่โจทย์ถาม และขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก ก่อนอื่นเด็กๆจะต้อง ทบทวนก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะยังไม่รู้นะคะ ไม่รู้เป็นตัวเลข จะมีคำว่ากี่ อันนั้นคือสิ่งที่โจทย์ถามให้เราหาคำตอบ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกมาแล้ว เขาก็จะบอกมาเป็นจำนวนเป็นตัวเลขแล้ว อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ นิดมีปลาดุก ยี่สิบเจ็ด ตัว ปลาช่อน สิบห้า ตัว นิดมีปลาดุกมากกว่าปลาช่อนกี่ตัว อ่ะ อันนี้สิ่งที่เรารู้แล้วคือ นิดมีปลาดุก ยี่สิบเจ็ด ตัว อ่ะ เด็กๆขีดเลยค่ะ หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็อีกอันคือมีปลาช่อน สิบห้า ตัว แยกกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่หนึ่งคือ นิดมีปลาดุก ยี่สิบเจ็ด ตัว สิ่งที่สองคือปลาช่อน สิบห้า ตัว อ่า บอกหนึ่ง บอกสอง อ่า เด็กๆใส่แบบนี้แล้วก็เขียนไว้เลยนะคะ เราจะหาคำตอบได้คือเราต้องรู้อยู่สองสิ่งที่โจทย์บอกจะต้องบอกมาสองจำนวนนะคะ เราจะถึงมาวิเคราะห์โจทย์ได้ว่าจะให้บวกหรือจะให้ ลบ ทีนี้ก็ถามว่านิดมีปลาดุกมากกว่าปลาช่อนกี่ตัว อ่า สิ่งที่โจทย์ถามคือ นิดมีปลาดุก มากกว่าปลาช่อนกี่ตัว อันนี้คือต้องต่อกันนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าถามว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ปลาดุกคือ ยี่สิบเจ็ด ปลาช่อนคือ สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มากกว่า สิบห้า อยู่เท่าไหร่ ถ้าถามแบบนี้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เราต้องใช้วิธีการลบ เด็กๆเขียนเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบห้า ประโยคสัญลักษณ์เรานะคะ อย่าลืมค่ะ เท่ากับ แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ได้ไหมคะ อ่ะ อันที่สองคือ ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบห้า เราจะเอาคำตอบมาใส่ตรงนี้นะคะ เท่ากับ ทำตามคุณครูค่ะ ทีนี้วิธีการที่เราจะคิด คุณครูจะแนะนำว่า ให้เราเอาตัวเลขมาตั้งคิดด้านข้างค่ะ เด็กๆทำตามนะคะ ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบห้า อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้หนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็เว้นเอาไว้สำหรับหาคำตอบ อ่า เป็นแบบนี้ มาตั้งคิดในแนวตั้ง แนวตั้งนะคะ อ่ะ ทีนี้เวลาเราลบ เราลบหลักไหนก่อนคะเด็กๆ หลัก หน่วย หลักหน่วยคือตัวข้างหลังลบกัน เจ็ด ลบ ห้า มีอยู่เจ็ดค่ะ หักออกไปห้า พอไหม อ้าว พอ ถ้าพอเราหักได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบเราเหลือ สอง เรามาใส่ในหลักหน่วย ใส่ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเราดูหลักสิบ หลักสิบคือสอง หักออกไปหนึ่ง ลบออกไปหนึ่งค่ะ เหลือ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบที่เราได้คือ สิบสอง เด็กๆก็เอา สิบสอง มาใส่นะคะ อ่ะ ตรงนี้เติมเป็นตัวเลขไทย แบบนี้ อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ ดาวเก็บดอกชบาได้ สามสิบ ดอก เก็บดอกกุหลาบได้มากกว่าดอกชบา สิบสอง ดอก ดาวเก็บดอกกุหลาบได้กี่ดอก อ่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมา ดาวเก็บชบาได้ สามสิบ เก็บกุหลาบมากกว่ามากกว่า สิบสอง อ๋อ มากกว่าชบาอยู่สาม มากกว่า สามสิบ อยู่ สิบสอง ดอก เขาอยากรู้ว่าดอกกุหลาบเก็บได้กี่ดอก อ่ะ เขาบอกว่ากุหลาบ กุหลาบเก็บได้กี่ดอกเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เด็กๆวงไว้เลยค่ะ อยากรู้ว่ากุหลาบเก็บได้กี่ดอก แต่กุหลาบมากกว่า สามสิบ อยู่ สิบสอง มากกว่า ต้องมากกว่าตัวเลขนี้ เราต้องเอาตัวเลขสองตัวมาทำอะไรกัน ถึงจะได้คำตอบที่มากกว่า เอามาบวกกันค่ะเด็กๆ สามสิบ บวก สิบสอง เด็กๆเขียนเลย อ่ะเรามาตั้งคิดค่ะ สามสิบ บวก สิบสอง เด็กๆอย่าลืมตั้งคิดด้านข้างให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจ อ่ะเวลาบวกบวกหลักหน่วยบวกหน่วย ศูนย์บวกสองได้สองใส่ในหลักหน่วย สิบบวกสิบหลักสิบคือสามสิบบวกหนึ่งสิบคือ สี่สิบ คำตอบคือ สี่สิบสอง อ่ะเด็กๆก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ สี่สิบสอง อ่าข้อต่อไปค่ะ พี่มีตุ๊กตาสามสิบห้าตัว พี่มีตุ๊กตามากกว่าน้องสิบเอ็ดตัว น้องมีตุ๊กตากี่ตัว พี่มีตุ๊กตาสามสิบห้าตัว สิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคือพี่มีตุ๊กตามากกว่าน้องอยู่สิบเอ็ด เขาบอกว่าสามสิบเนี่ยมากกว่า อยู่สิบเอ็ด พี่เนี่ยมากกว่าน้องอยู่สิบเอ็ดอยากรู้ว่าน้องมีตุ๊กตาอยู่เท่าไหร่ อ่าเด็กๆต้องมาคิดก่อนนะคะ ถ้าพี่มีมากกว่าน้องแสดงว่าน้องต้องมีน้อยกว่าถูกไหมคะ ถ้าน้อยกว่าเราควรจะเอาตัวเลขสองตัวมาทำอะไรมันถึงจะได้คำตอบที่น้อยลง เอามาลบกัน ถ้าเอามาลบกันตัวเลขจะเหลือน้อยลง เพราะน้องมีน้อยกว่าใช่ไหมคะ ถ้าน้องมีน้อยกว่าก็ต้องน้อยกว่าตัวสามสิบห้าเราก็ต้องเอามาลบออกไปนะคะเด็กๆ อ่ะเหมือนเดิมค่ะเขียนแบบนี้ได้แล้ว เรามาตั้งคิดค่ะ สามสิบห้าลบสิบเอ็ด เท่ากับ อ่าเวลาลบลบหลักหน่วยหน่วยลบหน่วยค่ะห้าลบ หนึ่ง มีอยู่ห้าหักออกไปหนึ่งค่ะเหลือสี่ ใส่หลักหน่วยหลักสิบ สามลบหนึ่งมีอยู่สามค่ะหักออกไปหนึ่งเหลือ สองคำตอบคือ ยี่สิบสี่เด็กๆก็เอามาใส่นะคะ ทีนี้ข้ออื่น ข้ออื่นเราจะมาช่วยกันดูว่าบวกหรือลบ แต่เด็กๆต้องหาคำตอบและตั้งคิดแบบนี้เองนะคะ เราจะมาช่วยกันค่ะ อ่ะ ข้อนี้บอกว่าพี่มีลูกแก้วยี่สิบห้าลูก น้องมีลูกแก้วสามสิบสองลูก น้องมีลูกแก้วมากกว่าพี่กี่ลูก อ่ะ พี่มีอยู่ยี่สิบห้าสิ่งที่โจทย์ท้าสิ่งที่โจทย์บอกอันที่หนึ่ง อ่ะสิ่งที่โจทย์บอกอันที่สองคือน้องมีอยู่ สามสิบสองอยากรู้ว่าน้องเนี่ยมากกว่าพี่อยู่เท่าไหร่ อันนี้ของน้องมีสามสิบสองใช่ไหมคะ พี่มียี่สิบห้าอยากรู้ว่าน้อง มากกว่าพี่อยู่เท่าไหร่ อยากรู้ว่าสามสิบสองมากกว่ายี่สิบห้าอยู่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้เราจะใช้วิธี ลบ ถ้าอยากรู้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ สามสิบสองลบ ยี่สิบห้าค่ะ เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม บรรทัดต่อไปเด็กๆก็เขียนสามสิบสองลบ ยี่สิบห้า จากนั้นเราเอามาตั้งคิดด้านข้างค่ะ เด็กๆก็มาตั้งคิดเลยนะคะ ตรงนี้เลย สามสิบสอง ลบ ยี่สิบห้า อ่าและเด็กๆก็หาคำตอบนะคะ มีอยู่สองหักไปห้าไม่ได้ทำไม่ได้ต้องไปขอยืม อย่าลืมนะคะถ้าลบกันไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะ ข้อต่อไปแม่ซื้อไข่เป็ดหกสิบฟอง ซื้อไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่ยี่สิบสี่ฟอง แม่ซื้อไข่ไก่กี่ฟอง อ่าสิ่งที่โจทย์บอกคือแม่ซื้อไข่เป็ดหกสิบฟอง ซึ่งไข่เป็ดเนี่ยมากกว่าไข่ไก่อยู่ยี่สิบสี่ ไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่ยี่สิบสี่ แม่ซื้อไข่ไก่กี่ฟอง อ่าแสดงว่าไข่ไก่ต้องทำไมกว่าถ้าไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่แสดงว่าไข่ไก่ต้องน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขมาทำอะไรกันถึงจะรู้ว่ามันน้อยกว่าเอามา ลบกันออกไป อ่า ลบนะคะถึงจะรู้ว่าน้อยกว่ากัน มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อ่ะต่อไปค่ะ และเด็กก็ทำเองเลยนะคะ พ่อขายส้มโอเจ็ดสิบผล ขายขนุนมากกว่าส้มโอสิบห้าผล พ่อขายขนุนกี่ผล สิ่งที่โจทย์บอกคือพ่อขายส้มโอเจ็ดสิบ ขายขนุนมากกว่าส้มโอสิบห้า อยากรู้ว่าขายขนุนเท่าไหร่ เขาบอกว่าขนุนมีมากกว่าส้มโอเนี่ยอยู่สิบห้า มากกว่าส้มโอ แสดงว่าต้องทำยังไง เอาตัวเลขมาทำยังไงถึงจะมากกว่ากันคะ เอามาบวกหรือเอามาลบถึงจะมากกว่าเจ็ดสิบ เอามาบวกกัน อ่ะและเด็กๆก็หาคำตอบนะคะ เอาข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ปูมีหนังสือการ์ตูนสามสิบสองเล่ม ปูมีหนังสือการ์ตูนมากกว่าปอสิบสามเล่ม ปอมีหนังสือการ์ตูนกี่เล่ม อ่ะปูมีหนังสือการ์ตูนอยู่สามสิบสอง ปูมีมากกว่าปออยู่สิบสาม สิ่งที่โจทย์ถามคือปอมีหนังสือเท่าไหร่ เขาบอกว่าปูมากกว่าปออยู่สิบสาม สามสิบสองเนี่ยมากกว่าปอ แสดงว่าปอต้องมีทำไมกว่า น้อยกว่า เมื่อปอมีน้อยกว่า เราอยากรู้ว่าน้อยกว่าตัวเลขเนี่ย จะทำยังไงกับตัวเลขดีถึงจะได้น้อยกว่าสามสิบสอง ต้องเอามาลบกัน ทีนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ที่จะหาคำตอบ และเด็กๆก็เขียนชื่อในหน้านี้นะคะ หน้าหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอย่างเดียว เอาเฉพาะหน้านี้นะคะ มาส่งคุณครู วันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ